สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกครั้งกับแบงค์ครับในวันนี้ เนื่องจากมีมือใหม่หลายๆคนในอเมริกานะครับซึ่งอยากจะเริ่มขายของบน eBay เนี่ย คลิปนี้ผมก็เลยทำอธิบายนะครับว่าการที่เราเริ่มขายเนี่ยบางครั้งเราจะต้องมีเป้าหมายก่อนครับว่าเราอยากจะมาขายของบน eBay เนี่ยเพื่อที่จะให้ได้เงินเดือนละเท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะแค่เข้ามาเพื่อ เอ่อมาขายของที่เรามีอยู่อันนั้นก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะลองมาดูนะว่าเรามีของจำนวนเท่าไหร่ แล้วเราอยากจะได้รายได้จากการขายของบน eBay เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ มันมีหลักการยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะต้องบอกก่อนว่าแต่ละหมวดที่เราขายเนี่ยมันอาจจะมีกำไรหรือว่า อัตราการขายออกที่แตกต่างกันไป ซึ่งจากประสบการณ์นะครับ แล้วจากเห็นที่หลายๆคนเคยพูดมาเนาะอัตราการขายออกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับห้านี่ถือว่าเยอะมากๆครับแต่ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในการขายออกจากจำนวนสินค้าที่เรามีอยู่ทั้งหมดต่อวันนะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเราอาจจะขายได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนซึ่งนั่นค่อนข้างจะน้อยกว่าปกตินะครับเท่าที่ผมสังเกตมา ก็ใช้อัตราที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะสมมุติว่าเราหาของเป็นและเริ่มดูของเป็นเริ่มดูของที่มีความต้องการสูงนะครับ ให้คิดอย่างนี้ถ้าเรามีของหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ย เราอาจจะขายของได้ทั้งหมดแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อวันนะครับผมแต่เราจะขายได้ทุกๆวันแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นประมาณนี้นะครับในหมวดหมู่ของ เสื้อผ้า ที่ผมทำอยู่กันเนาะถ้าเป็นอันอื่นอาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็แล้วแต่ แต่ว่าในหมวดหมู่เสื้อเสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมจะตัดไปตัดเอ่อมือใหม่ออกไปก่อนกันเนาะ ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยรู้วิธีการหาของรู้ของอะไรที่มีความต้องการสูง รู้ว่าไหนคนอยากได้หรือคนไม่อยากได้และราคาที่ถูกต้องมีโอกาสที่จะขายเร็วกว่าเพราะอะไรเพราะว่า eBay อาจจะดันมือเอ่อสินค้าของคนที่เพิ่งเข้ามาขายบน eBay เนี่ยให้ มีการมองเห็นได้มากกว่าปกติในช่วงแรกแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่า เราควรจะคิดยังไงนะครับถ้าเกิดวิธีการคำนวณรายได้เนาะอยากจะได้เงินเท่านี้เราจะต้องมีของเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเปิดมันที่หน้าจอก่อนเลยเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมทำตัวอย่างไว้ถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับหรือประมาณ เก้าหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าในสามสิบวันเนี่ย เราจะต้องขายให้ได้ กำไรนะครับไม่ใช่แค่ ยอดขายนะครับแต่ว่าเป็นกำไร วันละ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับผม วันละหนึ่งร้อยเหรียญ อ่ะ เรามาต่อในที่ ถ้าเกิดเราจะทำไงให้ได้กำไรวันละหนึ่งร้อยเหรียญ สมมุติเวลาเพื่อนๆหาของเนี่ย เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ กำไรต่อชิ้นที่เราจะหยิบมาเนี่ย ก่อนที่เราจะซื้ออะไรมาเนี่ย ถ้าเราสามารถทำกำไรได้ห้าเหรียญถึงสิบเหรียญ นี่ถือว่าเป็นปกติหรือว่าโดยประมาณนะครับของ eBay อยู่แล้วประมาณ ห้าถึงสิบ เหรียญ สมมุติว่าผมคิดไปสักสิบเหรียญแล้วกันเนาะ ต่อสินค้าหนึ่งชิ้นที่เราขายออกเราจะได้กำไรทั้งหมดสิบเหรียญ แปลว่าอะไร แปลว่าในหนึ่งวันเพื่อนๆจะต้องขายให้ได้สิบชิ้น แล้วสิบชิ้นทำกำไรให้ได้สิบเหรียญ แปลว่าหนึ่งวันเพื่อนๆจะได้หนึ่งร้อยเหรียญ ถูกไหม อย่างที่ผมบอกว่าอัตราการขายออกของเราอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อยากจะขายให้ได้ประมาณสิบชิ้นเนี่ย ในร้านค้าเพื่อนๆจะต้องมีของประมาณ หนึ่งพัน ชิ้นนั่นเองนะครับ นั่นแหละก็คือวิธีการคิดง่ายๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับว่าเราอยากจะได้เงินจากการขายของ eBay เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องมีของจำนวนเท่าไหร่ แล้วกำไรของต่อชิ้นเนี่ยเราจะต้องมีประมาณกี่เท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าอยู่ในอเมริกาทำกำไรชิ้นละ ห้าถึงสิบ เหรียญน่ะไม่ยากนะครับ แล้วก็เพราะบางอันเนี่ยแค่เสื้อผ้าด้วยกันเองนะ ส่วนตัวผมเห็นปะขายซื้อมา หนึ่งถึงสอง เหรียญ ค่าส่งก็ประมาณ สามสี่ เหรียญ เนี่ยถ้าผมขายได้ สิบห้า เหรียญขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็สามารถทำกำไรได้ประมาณนั้นนะถูกปะ แต่บางคนขายแบบ ดี วี ดี Player เก่าๆ สองร้อย หรือแบบของอะไรแปลกๆ แจ็คเก็ตตัวหนึ่งก็ ห้าหกสิบ เหรียญแล้ว ใช้แล้วนะครับ มือสอง มันเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันทำได้แน่นอนชิ้นละสิบเหรียญนะครับ ก็ให้ลองตั้งเป้าหมายดูนะครับว่าอยากได้เดือนละกี่เหรียญดี แล้วก็เราจะต้องทำกำไรชิ้นละเท่าไหร่ ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าเราจะต้องหาของมาอยู่ในร้านค้าของเรากี่ชิ้น ผมจะบอกเลยนะ eBay เนี่ยมันจะยากแค่ตอนแรก คือตอนที่เราเริ่มสร้าง สมมุติเพื่อนๆเริ่มมาเลยมาจากศูนย์นะครับ แล้วบิวมาครับ สองร้อย ไอเทมเนี่ย คิดดูเพื่อนๆมีของทั้งสองร้อยอันนะครับ เพื่อนๆขายได้ประมาณ สี่ชิ้น สามชิ้นต่อวันเงี้ย มันก็จะแบบยากหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆหาของมาเติมสต็อกอ่ะ มันก็เท่าเดิมอยู่เรื่อยๆ เอามาเติมให้เต็ม หนึ่งพัน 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 ชิ้นใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะขายออกได้วันละสิบชิ้น สิบชิ้นไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ โดยประมาณ ก็วิธีการตั้งเป้าหมายนะครับ กับรายได้ที่เราอยากจะได้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ลองฝากเก็บไปคิดด้วยนะครับ ว่าเราเพิ่งเริ่มเนี่ย มันแน่นอนครับ มันจะยากตอนแรก แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย มันจะขายได้ประมาณนั้น เท่าที่ผมขายมาประมาณปีกว่าสองปีแล้ว มันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าทำไมมีของน้อยเนี่ยแล้วมันบางคนถามมาขายไม่ออกนะครับ มีมีของประมาณห้าสิบชิ้นอยู่ในร้านอย่างเงี้ยขายไม่ออกเพราะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ลองเพื่อนๆลองคิดดูง่ายๆนะ หนึ่งร้อยชิ้นขายได้หนึ่งชิ้นต่อวัน ห้าสิบชิ้น ขายได้หนึ่งชิ้นต่อสองวันถูกไหมถ้าเพื่อนๆมีแค่ยี่สิบห้าชิ้นอย่างเงี้ย ทุกสี่วันอาจจะขายได้แค่ชิ้นเดียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ลองดูนะครับลองวิเคราะห์กันดูเพราะมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เขาจะบูสต์ไปในช่วงแรกแต่ว่าต้องดูด้วยนะครับว่าสินค้ามีความต้องการหรือเปล่าถ้าเกิดเอาสินค้าอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่มีความต้องการของตลาดหรือว่าความต้องการของตลาดน้อยเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะขายไม่ค่อยได้ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าปัจจัยรวมๆมันจะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถ คอมเมนต์มาทาง YouTube Inbox มาทาง Facebook Page แล้วก็ติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ